คุณคิดว่าครูมีส่วนในความสำเร็จของเด็กคนหนึ่งมากน้อยเพียงใด
สี่ ห้า
เราคิดว่าคุณครูนั้นมีส่วนต่อความสำเร็จของเรามากค่ะ เพราะในการทำงานต่างๆทุกอย่าง ถ้าหากไม่มีคุณครูคอยช่วยให้ความช่วยเหลือ เราก็คงไม่มีทางทำงานนั้นสำเร็จหรอกค่ะ
ค่ะ มีส่วนสิคะ เพราะครูนั้นก็เปรียบเสมือนเรือจ้าง ที่จะนำพาเด็กๆนั้นไปให้ถึงฝั่งฝันได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าถามว่าครูมีส่วนในความสำเร็จของเราไหม ก็ตอบเลยค่ะว่ามี แต่ความสำเร็จทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่า ว่าเรามีความฝัน ความพยายามของเรามันก็จะพาเราไปถึงความฝันของเราค่ะ ถ้าเปรียบครูเหมือนเรือจ้าง ถ้าครูเป็นเรือจ้าง แต่เราขี้เกียจเราไม่ขยัน เรือลำนั้นน่ะ ก็พาเราไปถึงฝั่งไม่ได้ถูกไหมคะ
ผมจะมาขอคุยเรื่องที่ดินของโรงเรียนนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
<laughs> คือเขาทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เราไปขายที่แล้วเขาก็ยังมาขอซื้อตลกไหม ถ้าโรงเรียนนี้ล้มเด็กจะไปเรียนที่ไหน แถวนี้เป็นแพงๆนั่นเลย มีเรียนที่รับเด็กที่ ยากจน
นักเรียน ปลาหมึกเธอหนวดโผล่หมดแล้ว เอาไปเอาตัวใหม่ไป
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างมาหนึ่งคำ เริ่มที่ใครก่อนดี
ครูคะขออนุญาตกลับบ้านค่ะ
เงิน คือเศษกระดาษ
ป้านักเรียน
แต่เด็กมีชีวิตจิตใจ ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดี
นักเรียนกลับบ้านได้ค่ะ
นักเรียนกราบ
มนูน
มาครับ
สมร
มาค่ะ
ลำจวน
ไม่มาค่ะ
เรามาเรียนกันต่อเลยนะคะ
ครูที่ดี ต้องรักเด็กเมตตาเด็กสั่งสอนเด็กอบรมเด็กไม่ใช่ว่าเอาแต่ไม่เรียวไม่เรียวไม่เรียว
ทำอะไรกันน่ะ เธอสองคนตามครูไปที่ห้อง
เอาไม่เรียวตีเด็ก ไม่เรียวไปสั่งสอนอะไรเด็กได้ไหม
ทะเลาะกันใช่ไหม วันนี้ห้ามแก้มัดนะ
เด็กมันจะมีกำลังใจเรียนเหรอแค่ตีมันอ่ะ
ข้อนี้ใครตอบได้ยกมือขึ้น
เอาขึ้นทำไมก็ตอบไม่ได้
มนู
ขอไข่ครับ
ถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ชี้
โอ๊ยโดนตาแล้วเนี่ย โดนอีกแล้ว
ผมจะไม่ทะเลาะกันแล้วครับ
คำพูดนะคะ
จำไว้นะ เพื่อนกันต้องรักกัน
ขอบคุณครับ
คำพูดนะคะที่ทำให้เด็กดี
นักเรียนกลับบ้านได้ค่ะ
นักเรียนกราบ ขอบคุณครับคุณครู วันละ1 เม็ดนะคะแม่
ลำจวน
ทำไมไม่บอกครูว่าแม่หนูไม่สบาย ครูจะสอนพิเศษให้เธอเองเธอจะได้เรียนทันเพื่อนนะ
ขอบคุณค่ะครู
มาเดี๋ยวครูช่วย ขอโทษนะลูก
สวัสดี
ค่ะเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะ
นะ นีอ่านหนังสือ
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับสวัสดีครับ หนูไม่มีแม่แล้วค่ะ
ครูจะเป็นแม่ให้เธอเอง
วันครู เป็นวันสำคัญสำหรับเด็ก เพราะครูมีหน้าที่ทำเด็กให้เป็นคนดีอบรมสั่งสอนเป็นคนดีให้วิชาความรู้กับเด็ก อย่าดุเด็กตีเด็กโดยไม่มีเหตุผล
ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต
ก็เด็กๆว่ามันปลื้มใจ ขอบใจนะให้เธอทุกคนมีความสุขนะอย่าเจ็บอย่าไข้อายุยืนแข็งแรงอย่างครูนะ
คนเราเมื่ เกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่มีใครเกิดมาเพียบพร้อมไปทุกอย่าง ครูนั้นคือผู้ที่มาเติมเต็มให้กับเด็กนักเรียนที่ขาดในสิ่งที่ครูคิดว่ามันสำคัญและเด็กต้องการ เพื่อให้เขานั้นได้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตข้างหน้า ดังนั้น รัฐบาลควรเล็งเห็นและให้ความสำคัญกับอาชีพครูให้มาก เพราะครูคือผู้ที่จะสอนให้เด็กเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ เพื่อให้ไปพัฒนาประเทศของเรานั้นต่อไป
เห็นเนียนกูไหม
เห็นไม่เห็นกัน ลายมือเราสวยใช่ไหม
กูเห็นลายมือกันเหรอ อุบาท ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อกับหูตัวเอง
A 1, 2, here we go.
ก็ตอบไปเลย นะคะว่า
I'm down not too long ago, I woke up feeling kinda blue.
มีค่ะ แต่ ไอ้ทุกอย่างความสำเร็จทุก อย่างก็ขึ้นอยู่กับ
So I
I picked up my
ตัวเรานะคะเพราะว่า
โอ้ยนางงามไปอีกค่ะ
phone and I decided that I'd hit up you.
ใช่แล้วค่ะคนงามคนงามค่ะ
มิสแกนเลยค่ะมิสแกนอะไรคะ
Talked for a little while, asked me if I could roll through.
มิแกนสงขลา
So we
Met up, got food, and we spent time till the night was through.
Can I
Call you my own, and can I call you my lover? Call you my one and only girl.
Can I
Call you my everything, call you my baby. You're the only one who runs my world. I remember this night we had outside on the grass, us two.
We were.
Gazing up at stars, we smiled as my eyes.